สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเกรียนหนัง Season 3เป็นรายการ REVIEW หนังที่ มีสาระบ้างไม่สาระบ้างปรับปนกันไป วันนี้มา REVIEW เรื่อง วิมานหนามครับผม หนังดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องล่าสุดนะครับผมของ GDH และใจสตูดิโอเผื่อใครไม่รู้นะครับ ค่ายน้องใหม่อย่างใจสตูดิโอเนี่ยตอนที่เห็น trailer เนี่ยโอ้โห บรรยากาศในหนังเนี่ยมันมาคุกมากและได้เห็นการฟาดฟันเชือดเฉือนอารมณ์กันระหว่างพี่เจฟกับพี่อิงฟ้าเนี่ยโห รอดูเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนั้นแหละครับ สภาพ <laughs> หลังจากที่ผมดูวิมานหนามจบไปเนี่ย อิดโรยเลยครับ <laughs> ไม่ได้อิดโรยว่าหนังไม่ดีหรือบทห่วยครับอิดโรยในที่นี้คืออิดโรยสำหรับผมเนี่ยมันตึงมากเลยครับหนังเนี่ยคือมันเครียดมากอ่ะ คือแบบโอ้โห มันจะไปแบบ ไปได้ขนาดนี้เลยเหรอคือมันไปไกลกว่าที่ผมจินตนาการไว้เยอะมากเลยอะตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ย ตอนแรกมันมีเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันละLGBTQ+ ไม่มีสิทธิในการเรียกร้องอะไรใดๆทั้งสิ้นคือตอนแรกมันก็เหมือนจะมาแบบเชื่อเฉือนอารมณ์อะไรแค่นั้นนะครับผมไม่มีอะไรหรอกแต่พอดูไปเรื่อยๆสักพักแล้วเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ผมมีความรู้สึกอย่างเดียวเลยสำหรับหนังเรื่องนี้คือตอนจบทำผมแบบ ฮะ เอางี้เลยเหรอ โอ้โหคือแบบไปสุดมากอ่ะมันฉีกกรอบจากหนังเรื่องอื่นของ GDH ที่ผ่านมาไปมากโขเลยครับคือแบบโอ้โห ตอนดูจบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ สุดมากเลยอะ ด้านเนื้อหานี่ผมบอกได้เลยว่ามันเสียดสีอะไรหมดทุกอย่างเลยครับสมกับคอนเซ็ปต์ของเรื่องเลยครับความไม่เท่าเทียมนอกจากสะท้อนการใช้ชีวิตของ LGBTQ+ แล้วเนี่ยเรื่องของความไม่เท่าเทียมเรื่องของกฎหมายที่มันยังไม่ได้รองรับแล้วเนี่ยมันยังมีอีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของสิทธิของผู้หญิงเรื่องนี้เนี่ยมันมีการเปิดเผยถึงเรื่องราวของสิทธิความเป็นเสรีภาพของผู้หญิงด้วยที่ถูกกุมอำนาจโดยผู้ชายผู้ชายต้องเป็นใหญ่และตัวผู้หญิงเนี่ยทำได้หน้าที่แบบ กระจุมกระจิ้มนุบนิบนุบนิบอะไรปลายอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันมีสอดแทรกในเรื่องนี้ด้วยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่า ตัวบทเนี่ยเข้มข้นมาก ไม่เสียแรงที่ผมติดตามผลงานของ พี่บอสนฤเบศกูโน่เลยครับ ผู้กำกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ โหพอมาเรื่องนี้คือมันฉีกกฎจากที่ผมดูมาเลยครับแปลรักฉันมันก็จะอีกแนวหนึ่งเลยอ่ะพอมาในเวอร์ชันนี้เนี่ยโอ้โห ไม่มีเลยครับไม่มีความเป็น feel good ถ้าใครที่อยากจะไปดูอะไรผ่อนคลายเหมือนหนังที่แล้วอย่างหลานม่าอะไรเงี้ยก็คงต้องผิดหวังนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย มันเสียดสีอะไรหลายๆอย่างและความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะด้วยเรื่องราวอะไรต่างๆรวมถึง ความเจ็บปวดของเหล่าตัวละครต่างๆเนี่ยโอ้โหมันสะท้อนให้เราเห็นหลายๆอย่างเยอะมากครับ สุดมากจริงๆครับก็อย่างที่บอกครับตอนจบคือ อึ้งและอึ้งเลยว่าโห มันไปสุดถึงขั้นนี้เลยนะครับผมสุดมากผมพูดไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวมันจะสปอย เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนไปพิสูจน์กับหนังเรื่องนี้ครับบอกได้เลยว่า GDH แหกกรอบเลยครับแหกกรอบทุกขนบเลยครับผมเรื่องสถานที่ location ต่างๆเนี่ยโอ้โหสวยมากครับสวยมากเขาถ่ายภาพมาได้ดีเลยอ่ะมันแอบมีความเป็นหนัง art นิดๆหน่อยๆตรงที่แบบมีการแบบเฮ้ยกล้องไม่ได้ขยับอะไรมากแต่เขาถ่ายสวยมากเลยอ่ะคือแบบสวยสุดๆเลยครับผมเพลง sound score ต่างๆที่เขาใช้กันในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมาน้อยมากเลยครับแต่ว่ามันมาทีเนี่ยโอ้โห สุดๆมากแล้วมันก็จะมีบางเพลงนะครับที่แบบเฮ้ยกลิ่นอายมันมีกลิ่นอายของความเป็นหนัง thriller ระทึกขวัญด้วยโอ้โหคือแบบ ตุ้ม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 โอ้โหนั่งลุ้นตลอดนะและเพลงมันก็บิวบิวบิวเหลือเกิน <laughs> คือแบบมันบิวมากมันมาน้อยแต่มันทรงพลังจริงๆนะครับผม สุดๆเลยนะครับเรื่องนี้ เรื่องภาพเรื่องบทเรื่อง sound score เรื่องอะไรต่างๆเรื่องแสงเรื่องเสริงอะไรโอ้โห ผ่านครับ ผ่านเลยนะครับผมและสิ่งสุดท้ายที่ผมจะมา REVIEW นั่นก็คือเรื่องของนักแสดงครับโอ้โหนักแสดงเล่นดีกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวพี่เจฟซาเตอร์กับพี่อิงฟ้าโอ้โหการแสดงนี่ดีมากๆนะครับตัว character ของพี่เจฟในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเขาสะท้อนถึงผู้ชาย LGBTQ+ ที่ กูต้องการสิทธิกูต้องการสิ่งที่กูสร้างขึ้นมากับคนรักของกูเนี่ยกูต้องการแค่สิ่งนั้นเพื่อให้กูมีความสุขต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองสิ่งที่ลงทุนลงแรงมาเนี่ยอย่างน้อยกูต้องได้กลับมากูต้องได้สิทธิในของกูอะไรแบบนี้นะครับผม พี่เจฟเล่นดีมากๆส่วนทางด้านพี่อิงฟ้าเนี่ยโอ้โหแสดงดีไม่แพ้กันเลยครับตัวละครพี่หมูเนี่ยที่พี่อิงฟ้าแสดงเนี่ย คือจะพูดว่ายังไงดีอะไอ้ร้ายเนี่ยมันร้ายอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าเกลียดไหม คือเหมือนจะเกลียดแต่ก็เกลียดไม่ลงอะครับคือมันเกลียดไม่สุดนะครับผมเพราะว่าช่วงเกินประมาณก่อนที่จะถึงช่วงคลายแม็กซ์เนี่ยมันมีจุดพลิกผันเฉลยถึงปมตัวละครพี่หมูว่า มันพูดไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวมันสปอยแต่ผมบอกด้วยว่า จะทำให้ทุกคนเนี่ยอึ้ง จะอึ้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมอึ้งมากคือแบบ เฮ้ยจุดพลิกผันมันมาถึงขนาดนี้ได้เชียวหรืออะไรเงี้ยก็อย่างที่ผมบอกครับว่า character ของพี่อิงฟ้าในเรื่องนี้เนี่ยคือจะเกลียดแต่ก็เกลียดไม่สุดนะครับผมนั่นแหละครับส่วนนักแสดงคนอื่นอย่างแม่สีดาโพธิมนเนี่ยโอ้โห แสดงดีมากเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ เรียกได้ว่าทรงพลังไม่แพ้กันเลยครับเป็น character ที่แบบเป็นคนแก่ที่ไม่รู้ว่าจะมาดีหรือจะมาร้ายอันนี้ไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับในใจของแม่ในเรื่องนี้เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เขาไม่พูดออกมาให้มันโจ่งแจ้งขนาดนั้นให้เราคิดแล้วก็สงสัยไปเรื่อยๆครับโห บอกได้เลยว่า เหนือคาดมากๆเลยนะครับ คุณเก่งฮาริสในบทของจิงนักซึ่งเป็นน้องชายของพี่อิงฟ้าเนี่ยโหก็แสดงดีมากๆเลยครับนี่ขนาดเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยนะครับผมก็ถือว่าการแสดงดีใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยและคนสุดท้ายเนี่ยพี่เต้ยพงศกรโอ้โห คือความจริงแล้วเนี่ย character ของพี่เต้ยเนี่ยมันแบบมันมาแป๊บเดียวนะมานิดเดียวเอง แต่บอกได้เลยว่าการแสดงก็ดีไม่แพ้กันเลยครับและตัวละครเนี่ยที่พี่เต้ยแสดงเนี่ยมันก็จะไปส่งผลถึงตอนท้ายเรื่องด้วยอยากให้ทุกคนไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น บอกได้เลยว่า โอ้โห มันเหนือคาดมันเหนือความคาดหมายสำหรับผมไปมาก จริงๆครับผมจริงๆนั่นแหละครับสิ่งที่ผม REVIEW ทั้งหมดจากหนังวิมานหนามเองครับ คือจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่อย่างที่ผมบอกไปมันไม่สามารถพูดอะไรเยอะได้จริงๆครับเดี๋ยวมันจะสปอยและเผื่อที่ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เนี่ย ก็อาจจะแบบ พี่สปอยไม่ได้ครับต้องเกรงใจคนที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ด้วยผมเชื่อเลยว่า เขาอยากดูอยู่แล้วล่ะหนังเรื่องนี้แต่แค่แบบยังไม่มีเวลานะครับผมต้องเกรงใจนิดนึงเพราะว่าหนังฉายเพียงแค่ไม่กี่วันเองนะครับผมแต่ผมขอการันตีเลยว่าวิมานหนามสนุก ตื่นเต้นลุ้นระทึก เชื่อดเฉือนฟาดฟัน มากๆเลยครับและอย่างที่ผมบอกไป ตอนจบ ทุกคนต้องเตรียมใจให้ดีครับเพราะว่า ผมตึงมาก ตึงเลยครับ <laughs> ตึงเลยจริงๆ สุดท้ายถ้าผมจะให้คะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้ผมขอให้คะแนนไปที่9 เต็ม 10ครับผม และผมเชื่อเลยว่าต้องมีบางคนที่แบบไม่โอเคกับตอนจบที่แบบว่าเฮ้ยทำไมตอนจบมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมเขามันปูมาใหญ่มากแต่ทำไมตอนจบมันเป็นอย่างนี้ได้ล่ะโอ้ไม่โอเคเลยอ่ะไม่โอเคเลยกับตอนจบอ่ะไม่เอาอ่ะไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยห่ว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 ยเว้ยห่วย คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมตรงกันข้ามมากเลยตอนจบสำหรับผมผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ เรียกว่ามันโอเคแล้วอะถ้าให้เปลี่ยนไปตอนจบแบบอื่นเลยอะ ผมกลัวว่ามันอาจจะเละเทะเลอะเทอะอะไรไปมากกว่านี้ก็ได้สำหรับผมนะส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมตอนจบ ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมไม่ได้แย่เลยครับนั่นแหละครับสำหรับการ REVIEW วิมานหนาม เฮ้ย มาจะถึงขั้นนี้แล้วผมยังอึ้งติดตามไม่หายเลยตอนหนังจบเนี่ยโอ้โหมันตึงมากตึงจริงๆนานๆจะได้เห็นหนังอะไรแบบนี้ที่แบบ ทำให้ตอนจบมันอึ้งได้ไปชั่วขณะและตึงมาจนถึงณตอนเนี้ยตอนออกจากโรงก็ยังแบบ โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ถ้าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของ GDH เนี่ยผมกลัวว่าหนังมันอาจจะแย่ไปมากกว่านี้ก็ได้แต่พอเป็น GDH สร้างเนี่ย มันทำให้ผมแบบ หนังแบบเนี้ยมันต้องอะไรแบบนี้จริงๆอะครับผม และเรียกได้ว่าเป็นการฉีกกรอบจากหนัง GDH ทุกเรื่องที่เคยดูมาเลยครับผมเชื่อว่าคุณจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แน่นอนครับผม อยากให้ทุกคนไปพิสูจน์กันครับสำหรับวิมานหนามครับผมโอเคครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการ REVIEW ในครั้งนี้ เรื่องต่อไปที่ผมจะมา REVIEW นั้นจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมก็รอติดตามกันนะครับผมสำหรับเกรียนหนัง Season3 นะครับโอเคครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน REVIEW หนังเรื่องต่อไปครับสวัสดีครับ